พระพุทธเจ้านะสมัยหนึ่งพระองค์ได้ ตรัสเล่าให้พระสาวกฟัง นิทานเรื่องหนึ่งนะ ชายคนหนึ่งเนี่ยมีอาชีพ จับนก ไปขาย แล้วก็วันหนึ่งก็มีนกตัวหนึ่งถูกจับได้ นกตัวนี้ก็เป็นนกฉลาด ก็สังเกตว่า ชายคนนี้ เวลาแกจับนกได้นี่ แกก็จะเอามาเลี้ยงให้อาหารให้น้ำ ขุนจนอ้วนเลย พออ้วนแล้วก็ ขาย นกตัวนี้ก็เลย เวลาได้อาหารมา แกก็จะ กินเพียงเล็กน้อย นะ อดกลั้นต่อความอยาก เพื่อไม่ให้อ้วน กินนิดกินหน่อยเท่านั้นแหละนะ นะ จนผอมเลย ลูกค้ามาเห็นก็ ไม่เอานกตัวนี้ไปไม่ซื้อนกตัวนี้ คนเลี้ยงก็ไม่เอาไปขายเพราะว่า ยังไม่อ้วนไม่ได้ราคาดี ก็นกตัวอื่นที่อ้วนนี่ก็ถูกจับขายไปแต่นกตัวนี้ ก็ยังอยู่ในกรง ตอนหลังผอมมากๆเนี่ย คนเลี้ยงก็นึกว่า นกตัวนี้ป่วยนะ ก็เลยจับแยกออกมาจากกรง ให้มันอยู่นอกกรง นกตัวนี้พอ อยู่นอกกรงเนี่ยนะ ก็ ทำทีเหมือนป่วย จนกระทั่งคนเลี้ยงตายใจ พอคนเลี้ยงตายใจเนี่ยนะ ปล่อยให้นกตัวนี้ ไปไหนมาไหนได้ นกตัวนี้ก็เลยค่อยๆกินอาหารกินข้าว กินถั่ว จนกระทั่งมีเรี่ยวมีแรง เสร็จแล้วในสุดก็บินหนีไป นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็น นิทานในชาดก เราคนส่วนใหญ่นี่ก็ ถ้าจะไว้ไปแล้วนี่ก็ อยู่ใน ประเภทใดประเภทหนึ่งนะในนกสองประเภทเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ย ก็ คงไม่ต่างจากนกที่ ถูกขุนให้อ้วนถูกเลี้ยงให้อ้วนนะ เพราะว่า เห็นแก่กินนะ พอมีสิ่ง ที่ถูกใจนะมา มาล่อก็กินใหญ่เลยนะ เสร็จแล้วก็ ตกอยู่ในอำนาจนะของมาร ถึงแม้เราจะ ไม่ได้มีใครนะมาจับเราอยู่ในกรงนะแต่ว่า ก็สามารถจะตกอยู่ในอำนาจของมารได้ เวลามีอะไรที่ ถูกอกถูกใจ นะ เกิดความอยาก แล้วก็ไม่รู้จักอดกลั้นต่อความอยากเนี่ย ทำตามความอยากเช่นเห็นแก่กินเนี่ย พอเห็นแก่กินมากๆนี่ก็ ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสมากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายกิเลสก็สามารถจะชักนำ ให้ไป เกิดความเดือดร้อนหรือว่า เกิดความวิบัติได้ ก็ไม่ต่างจากนกนะที่เห็นแก่กินแล้วก็จนอ้วนเลย แล้วก็ ถูกคนเขาซื้อไป ซื้อไปเลี้ยงต่อหรือว่าจับไปฆ่าก็ได้ ถ้าเห็นแก่กินเนี่ยนะ ในนิทานเรื่องนี้เห็นแก่กินก็ จะไม่มีวันเป็นอิสระได้ แต่ถ้าไม่เห็นแก่กินรู้จักอดกลั้นต่อความอยาก นะก็สามารถจะเป็นอิสระ อันนี้ก็เปรียบเหมือนคนทั่วไปนะซึ่งถ้าเห็นแก่ความอยากเนี่ยก็จะ ตกเป็นทาสของ กิเลสและกิเลสมันก็จะชักนำให้ ตกอยู่ในความเสื่อมไม่มีวันที่จะได้พบอิสระ อย่างคนเราถ้าเห็นแก่กินนะ หรือกินตามใจปากเนี่ย มันก็เป็นการเพิ่มนะอำนาจให้กับกิเลส พอกิเลสมีอำนาจมากๆเนี่ยมันก็ นะชักชวนให้ หรือล่อหลอกให้ไป หาสิ่งเสพอย่างอื่นนะ ทีแรกก็เห็นแก่กินต่อไปก็เห็นแก่ความสะดวกสบาย มีเงินแทนที่จะเก็บหอมรอมริบ เพื่อใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ก็เอาไปซื้อสิ่งเสพมาปรนเปรอ พอเสพไปมากๆเข้า ความอยากมัน เพิ่มขึ้นทุกทีทุกที กิเลสมันก็ล่อหลอกให้ ถลำลงไปในความเสื่อมมากขึ้น อย่างเช่น พอใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยนะเพื่อความอร่อยอร่อยเพื่อความ สะดวกสบาย เงินไม่พอ ก็ต้อง ไปหาเงินทางอื่น เล่นการพนัน นะ หรือว่า ไปเสี่ยงโชค ก็ทำให้เป็นหนี้เป็นสินมากขึ้นเพราะว่า ไอ้ที่จะได้เงินนะ มากกว่าเสียไปนี่ยากนะ พอเป็นหนี้เป็นสิน เพราะการพนัน ในสุดก็หันเข้าหา การปล้นจี้การคอร์รัปชัน หรือไม่ก็สมัยนี้ก็ไป ขายยา จะได้มีเงินมา ปรนเปรอสนองความอยากชีวิตก็ตกต่ำไปเรื่อยๆนะ ไม่ต่างจากนกที่ ถูกเขาจับไปฆ่า หรือว่า ถูกขังไม่มีวันสิ้นสุด คนที่เห็นแก่กินเห็นแก่ความสะดวกสบายเนี่ย อาจจะไม่ถึงขนาดเรียกว่าไปคอร์รัปชันนะไปปล้นจี้นะแต่ว่ามันก็ทำให้ ไม่สามารถที่จะ ทำความดี ได้อย่างที่ควรจะเป็น อย่างเช่นมาปฏิบัติธรรมเนี่ยมาปฏิบัติธรรมแต่ว่า มันไม่สะดวกเลยมันไม่สบายเลย หลายคนเนี่ย ก็ต้องนะ ทิ้งการปฏิบัติ เพราะว่าเห็นแก่ความสะดวกสบายหรือ เห็นแม้กระทั่งการกิน มาบวชนะ อาหารไม่ถูกปากนะ ก็ไม่ไหวแล้ว อยากกันนั้นเลยนะเราสึกไปดีกว่าเนี่ย ไม่เรียกว่าทำความดีไม่ขึ้นหรือตายจากความดีเพราะว่า เห็นแก่กินเห็นแก่ความสะดวกสบาย ซึ่งก็ เป็นอุบายนะที่มานี่ต้องการอยู่แล้ว นะให้ เราเนี่ยนะ ไม่สามารถที่จะทำคุณงามความดีได้ อย่าว่าแต่ปฏิบัติธรรมเลยนะแม้กระทั่งการทำมาหากินหรือการร่ำเรียนศึกษาหาความรู้ ถ้าเห็นแก่กินเห็นความเห็นแก่ความสุขสบาย มันก็ไม่มีความอดทนอดกลั้น พ่ายแพ้ต่อความยากลำบาก ก็ไม่สามารถที่จะทำการงานหรือการเรียนการศึกษาสำเร็จได้ ชีวิตก็ตกต่ำย่ำแย่เหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ยนะการอดกลั้นต่อ ความอยากหรือการไม่เห็นแก่กินนี่มันเป็นพื้นฐานเลยนะ ของการที่ จะมีชีวิตที่ผาสุกเป็นอิสระ อิสระนี่คืออิสระจาก บ่วงของมารหรืออำนาจของมาร ให้เวลาเรากินอาหารหรือฉันอาหารเนี่ย ไอ้การที่เราไม่กินตามใจปากหรือเห็นแก่กินเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากมันเป็นการฝึกขั้นพื้นฐานขั้นต้นเลย เพื่อที่เราจะได้นะ ไม่อยู่ในอำนาจของมาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฉันเนี่ยที่นี่เนี่ยก็จะมีการสวดปฏิสังขายโย เพื่อพิจารณาว่าเราไม่ได้กินเพื่อความอร่อยอร่อย เตือนใจว่าเราไม่ได้กินเพื่อการประดับประดา หรือเพื่อความโก้เก๋หรือเพื่อให้รูปร่าง นะ สวดทรงงดงาม ล่ำสันแข็งแรง ไม่ใช่นะ ถ้าทำอย่างนั้นก็เป็นการกินตามใจกิเลส หรือกินตามหน้าของกิเลส แต่ว่าให้กินเพื่ออะไรนะเพื่อ คุณค่าแท้ นั่นก็คือ เพื่อให้อยู่ได้ และไม่ใช่แค่อยู่รอดได้อย่างเดียวนะแต่เพื่อให้ทุกขเวทนามันเบาบางลงเช่นความหิว ความเพลีย เรากินเราฉันเพื่อเหตุนี้ เพื่ออะไรนะเพื่อจะได้มีกำลัง นะมีสุขภาพดีในการประพฤติพรหมจรรย์หรือทำความดีเรียกว่าอนุเคราะห์ แก่การประพฤติพรหมจรรย์ นี่ถ้าเรารู้จักอดกลั้นนะต่อความอยากไม่เห็นแก่กิน ต่อไป ก็จะ ไม่เห็นแก่ความสะดวกสบาย เจอความยากลำบากก็ไม่ท้อไม่ถอย นะ ก็ทำให้ สามารถที่จะบำเพ็ญคุณงามความดี นะ สร้างบุญสร้างกุศล หรือว่า ภาวนา เอาจนเอาชนะกิเลสได้ เมื่อชนะกิเลสได้ก็ถือเป็นอิสระ อันนี้พระเจ้าเนี่ยตรัสเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อ สอนให้เรานะ รู้จักที่จะ อดกลั้นต่อความอยากหรือไม่เห็นแก่กินไม่เห็นแก่ความสะดวกสบาย ไม่ตกเพื่อจะได้ไม่ตกอยู่ในอำนาจของของมาร อย่างเหมือนกับนกตัวนี้เนี่ยพอ นะไม่เห็นแก่กินแล้วนะ ก็สามารถจะเป็นอิสระได้นะ คนเลี้ยง ก็เผลอ หรือวางใจ มารก็เหมือนกันนะถ้าว่าเราไม่ทำตามหน้าของมัน มันก็ไม่สามารถจะมี อำนาจเหนือเราหรือชักนำให้เรา ตกอยู่ในวังวนแห่งความทุกข์ได้ แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุความตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินาศตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ยตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายานามาทายานามันทนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสติติยายาปนายา ทุปารติยาพระมจริยานุภาหายา ติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิโนวันจะเวทนังนอุปาเทสามิ ตราจะเมภเวสติอนาวันชตาจะภาสุวิหารโรจานิ